สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคัพเค้กค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีวิปครีมขนม
ไหนนะ ไหนโชว์โชว์โชว์มาให้ป้าดูด้วย
มี ช็อกโกแลต
ไหนช็อกโกแลตอ่ะโชว์
แล้วก็ช็อกโกแลตสีรุ้ง
สีรุ้ง
แล้วก็คุกกี้
คุกกี้
แล้วก็ขนมหวาน
ขนมหวาน
แล้วก็เชอรี่
เชอรี่
เชอรี่ขนม แล้วก็ขนมสายไหม แล้วก็ขนมสายไหมเหมือนกัน
โอเคเยอะเชียว มีอะไรอีกคะ
เพราะว่าแล้วก็มีวิปครีมสองอัน
สีอะไรบ้างคะ
มีสีเหลืองสีฟ้า
ไหนซี่มาโชว์คุณป้าหน่อย โอเค อันนี้สาธิตอันนึงนะ
เราจะได้สีฟ้า
ทำให้คุณป้ากินทานได้ได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาเลยค่ะ
ตัดเล็กๆได้ไหม
ตัดเล็กๆได้ ตัดสีฟ้าด้วยไหมคะ ตัดเผื่อไว้เลย ตัดเผื่อไว้เลยค่ะ
ตัดเผื่อไปเลย
ใช่ อ๋อจะทำสีฟ้าก่อน โอเค เริ่มจ้ะ ทำหนึ่งอันก่อนเนาะ
แต่เราต้องเอาอันนี้ออกก่อน
ใช่ค่ะ บีบบีบแรงๆเลยลูก บีบสองมือเลย บีบข้างบนเนี่ย อืม บีบเลย บีบเลย บีบตรงนี้ บีบตรงนี้ ตรงก้นมันนะลูก
ทำไมอ่ะมันขึ้นเลย หนูจะคำหน้าคุณ
โอเค
พอ
อือฮึ
แล้วก็สีเหลือง
โอเค
เราสีเหลืองเลย
เอาพาดอย่างนี้ลูก มันจะได้ไม่เปื้อน พาดออกไป
เราจะได้สี โอ้ตัดชิ้นใหญ่ไป
อือฮึ
นี่หน้าคน
โอเค
เราเสร็จแล้วอันหนึ่ง
ตกแต่งไหมคะเนี่ย ของเยอะแยะเลย
โอ้โห เราจะใช้
ใช้อะไรดีนะ
อื ม ใช้
ป้าอยากกินอันเนี้ย อันแรกให้ป้าเอาได้ไหม
อันนี้เหรอ
เอาเอาอันดำๆนี่ป้าอยากกินอันดำ
อันดำๆไม่อร่อยนะ
ๆ ป้าอยากกิน ไม่อร่อยก็อยากกิน
อันนี้สีรุ้งอร่อยมาก
ไม่ชอบ ป้าไม่ชอบ
ทำให้หนูด้วยนะ แต่หนูเอาสีรุ้ง
หนูทำให้ป้าก่อนไง ดีใจไหมได้ฝึกทำ
ดีใจ ครูเคยพาหนูคำแล้วหนูคำสวยมากอ่ะ
อือหือ
หนูคำเป็นอุนจิ
เหรอ
ใช่ มันมีสีสันเลยอ่ะ
อือหือ ใช้มือเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วพอแล้วล่ะ ป้าอยากกินเนี่ยได้ไหม
ฮะ
เอาอันนี้ได้ไหม
มันไม่อร่อย
ป้าอยากกิน
เหรอ
อือฮึ
เอาอันหนึ่งนะ
เอาอันหนึ่งพอ
มันอันใหญ่
เอาให้ป้าชิมได้ไหมไหม
ป้าสีม่วงไหม
ได้ได้
มีอยู่
เสียบไปตรงไหนดีเสียบตั้งๆใช่ไหม ไหนว้าวสวยจังเลยอ่ะพี่ปุยฝ้ายไปหาช้อนให้ป้าชิมหน่อยสิ
อ่ะ
ไม่ไม่เอาไว้นั่นแหละเผื่อให้ตากับยายด้วย
ไม่ใช่ เค้ก ดี ไอ วาย นะเนี่ย
อืม
ที่นาแก้วซื้อมา
อืม
เสร็จแล้วอันหนึ่ง
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่เป็นยูนิคอร์นเลยของป้า
เหรอทำให้ตากับยายต่อไหม
โอเค ต่อไปตาหนูบ้าง
โอเคทำให้ตัวเองนะ
ของหนูเป็นลูกอะไรดี ของหนูเอาเป็นลูกยูนิคอร์นเหมือนป้าดีกว่า
อือฮึ
มันน่ารัก
ป้ากินได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
พูดเพราะมาก
ว่าของหนูเป็นลายๆนะ ต้องใช้สีเหลืองด้วย ต่อไปก็สีเหลือง
วันนี้รอป้ามาถ่ายคลิปให้ใช่ไหมนี่
ใช่
ตั้งถ่ายครบทุกอันไหมหรือว่าถ่ายสองอันก็พอ
ถ่ายครบทั้งอันเลยไม่เป็นไร
ถ่ายครบทุกอันเลยใช่ไหม
ใช่
ป้าถ่ายสองอันได้ไหมหรือว่าต้องถ่ายครบทุกอัน
ครบทุกอันเลยค่ะ
อ๋อเหรอต้องถ่ายครบทุกอันด้วยโอเค
ถ้าถ้าแฟนคลับหนูถามว่าทำไมถ่ายแค่เอาเอาสองอันเองอ่ะ
ได้
เดี๋ยวแฟนคลับเขาก็ด่าหนูอ่ะ
เหรอโอเคไปไปเขาไม่ด่าหรอกเขาว่าชมไง ป้ากินได้ป้ากินได้ยัง
ครับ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 
ป้ากินได้ยังลูก ป้ากินได้ยัง
ยังค่ะ
ย่างอีกเหรอ ไปดูน้องหน่อย
แล้วต่อไปก็หนูเอานี้หนูเอานี้ เอานี้ด้วย
เอาโอ โอ มีเสียงสดไปเลยจ้ะ น้องปาล์มกินด้วยได้ไหม
ไม่ได้น้องยังไม่มีฟัน
เหรอน้องมีสองซี่แล้วนะ
น้องมีสองสีแค่นั้นก็ไม่ต้องกิน
ให้น้าแก้วกินด้วยได้ไหม
กินได้
น้องชอบไหมนี่
เฮ้ยน่ารักอ่ะ จะมองอะไร
คน
อยากกินเหรอ
ตั้งไว้ดีๆอันไหนเสร็จแล้วตั้งไว้ดี
อืม หนูขออันนี้ ให้เอาแค่สองอัน
ๆอือฮึ
ไม่เอามันเอาไม่ได้
เอาให้พี่ฝ้ายช่วยสิ พี่ฝ้ายลงมาช่วยน้องหน่อย
เอามา
แกะ
คร
ปันปันมานั่งตรงันี้ไหม
บ
ทำไมอ่ะ
จะแสงสีแสงมันเข้าหน้าจะได้หน้าสวยๆมานั่งตรงนี้ โอเค
ก็ได้
หน้ามืดจ้ะไปนั่งที่เดิมไปเออนั่งนั่นแหละสวยแล้ว เงยหน้าใส่ไฟด้วย ไอ้ตรงนี้แสงไม่เข้า
ทำไม่กินหน่อย
ปัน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 มาตรงนี้ลูกปันปันมาตรงนี้มาฝั่งนี้มานั่งตรงนี้
ทำไม่กินหน่อย
โอเคอ่ะนี่ไง
อันนี้ของเรา ยังไม่เสร็จเลย
อย่างมหน้าลูกอย่างงมหน้าทำเงยหน้าเออสู้
ไม่กินหน่อยนะ
ได้ ปุ้ยฝ้ายสีอะไรมันมีแค่สีฟ้าสีชมพู
พี่ฝ้ายเอาอะไร
พี่ฝ้ายเอาอะไรบ้าง
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
โอ้น่ากินจังอ่ะ
ขอบ
เอาถาดสีชมพูแล้วนะ
ได้มันมีอยู่ ตาปุ้ยฝ้ายบ้าง ของเราเสร็จแล้ว
อืมเอาสีอะไรนะ
สีอะไร
สีฟ้า
โอเคบีบให้หมดเลยนะ ไม่ต้องเอาสีเหลือง สีเหลืองเนาะ
เอาเลยเอาเลยบีบครีมเหลือเยอะอยู่ รอครับรอครับ
อืม ปุ้ยฝ้ายเอาอะไร
เอา
อันนี้อร่อย
อันนี้
อันนี้เหมือนป้า
อ่ะ เดี๋ยวนะ
แกะไม่ได้อะ เอาเหมือนป้าใช่ไหม มา สีเขียว ปุ้ยฝ้ายไม่เอาสีเขียวเหรอ กินไปแล้วอ่ะเอาสีอะไร
อันนี้สีเหลืองแหละ
อ่ะ จิ๊บ เราเอาอะไรต่อ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต กินเลย
จะให้กินยังไงล่ะทีนี้
หมดเหียแล้ว อืม แล้วต่อไป สีฟ้า สีฟ้าเนาะ อร่อยไหม เหลือสองอันแล้วป้า แล้วก็ เราก็จะ เราอ่ะเอาเป็นสีเหลือง
อืม
นี่เอานี่นี่อันต่อไปเอาไว้ให้ตาเดียว
อืม ไม่เลย อร่อยไหม เชอรี่อันนี้อร่อย แต่เราเอาไปแล้วของเรา
ลองเอามาดู
เนี่ย
อัน
ไม่ แล้วต่อไปก็เชอรี่ เชอรี่ โอ้
อืม
I love you
เปล่าครับเปล่าครับ
ช่วยเท่าได้ ยังไม่มีใครเอาขนมสายไหมเลยอ่ะ งั้นให้ตาตายายเอาขนมสายไหมเนาะ จะจะ แล้วต่อไปก็ใส่วิปครีมสีฟ้านิดนึง เอาเป็นดวงตา เฮ้ย น่ารักจริงนี้เลย
จ้า
น่ารัก ต่อไปก็ของตานะ น่ารักจังอ่ะ ตัวนี้น่ารักมาก
อ่ะทำให้เร็วลูกเลยสองอัน
แล้วต่อไป
อืมอาจจะไม่ใช่ชั่วโมงไงลูก
แล้วต่อไปก็ แล้ว
เอา
ทางไอ
ต่อไปก็
โรเจอร์ให้ป้าหน่อย
ทางไอมีตั้งเยอะเนาะ
ใช่
แล้วก็ของตา
เอาโรเจอร์ให้ป้าหน่อยจ้าจัดไปเลยลูกจัดไปสวยๆใส่สองสีเลยของตานะ
อันนี้มันปัน
แต่ไม่มีของน้าแก้ว
มันปันยังไม่อันนี้เลย
น้าแก้วกินกับป้าก็ได้
เอา
มันปันยังไม่ใส่นี่เลย
เอาลืม แกะให้หน่อยสิ เราใส่
สม
ไม่น่าพูด
สมใจเลย
อ่ะ
เดี๋ยวนะ แล้วก็ใส่คัพเค้กสีเหลือง
ปุ้ยไปใส่เยอะๆเลยลูก
ให้ตายายเยอะๆเลย
ฮะ
ใส่ให้ตายายเยอะๆเลย
อ่ะเร็วๆลูกจัดไป
ใครเอาคุกกี้ไป เอ้ามันเหลืออันเล็กนี่
มันหาย
มันเข้าปากปุยฝ้าย
มันบินเข้ามา
ไม่แกล้ง น่ารักอ่ะ แล้วต่อไปก็จะ ใส่
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งอะไร ท็อปปิ้งไม่มีนะ
พอแล้วเยอะไป เปลือง แล้วอันสุดท้ายเร็วเร็วเร็ว
แล้วก็เหลืออันสุดท้ายนะคะ
ชิมไปนะ
อืม
ไม่กินก็ไปเลาะ
เราจะใช้เชอรี่อยู่นะ
มันจะเอาไหม
เอาสิ มา
ใส่แค่นี้
อะไร
ใส่อีก
ก็ใส่ช็อกโกแลตแบบนี้
เนี่ย เล่นเกมดีกว่า
ป้าเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากไหนโชว์หน่อยก่อนจะไป มีอะไรบ้างอ่ะโชว์มีกี่อัน นี่สวยงามมากเลย
อันนี้ อันนี้ของ ยาย ยายเป็นสี ป้าป้า
อือฮึ
ของยาย
จ้า
ตัวนี้ก็ยังไม่เสร็จ
เสร็จยังคะ
ยังเลยค่ะเหลือเหลือตัวข้างนอกมัน
โอเคค่ะ
โอ้ยอันนี้ป้าเมียสิ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ไหมคะ
อย่าเพิ่งนะคะอันเนี้ยของน้าบอย อันนี้ของป้า อันนี้ของหนู ของตาของยาย
โอเคไม่
ไม่มีของน้าแก้วอ่ะ
ไม่เป็นไร กินด้วยกัน บ๊ายบายยัง
บ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บหน่อย บาย
บ๊ายบาย ป้ากิน